สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ผู้อยู่ไกลหรืออยู่ไกลเนาะถ่ายคลิปยามใดก็คันรถงี้ยักในหน้าในตา ครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าเนาะ มองเก่ามองเดิม <laughs> ที่เก่า ที่เดิม น่าจะเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่ผ่านๆมา ขออนุญาตว่างนะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ซื้อไก่มาจะต้มไก่เนาะ ต้มยำไก่ สิแม่นต้มยำอยู่นะคือมีผักหลายอย่าง <laughs> สารพัดอย่างเนาะพี่น้องนะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็คือเก่าคือเดิม <laughs> ไป ว่ามีหยังแน่ไปเบิ่งนำกัน นี่ก็ผักคุณยายเลิศเนาะหรือผักสะพูนั่นเองภาษาว่าบ้านกลาง ผักชีต้นหอม หรือว่าหอมป้อม หอมบัว อันนี้ก็คือ ไก่เนาะ สิประมาณนี้ครับ หม้อก็กำลังเดือด พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหม้อเดือดแล้วเขาสิเอาไก่ลงเนาะ เราซื้อไก่มา เมื่อวันก่อน วันนึงเมื่อเช้า เนาะ เสียกับข้าวกินครับ บ่มีบักนาวบ่มีน้ำบักนาวนะเพราะว่าบ่มักกินบักนาวกินแล้วเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย ใช้อะไรใส่ส้ม นี่มะขามเปียกครับไอ้ มะเขือเทศเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อ เนี่ยหม้อกำลังสิเดือดพี่น้องเอ้ย อุ้ยน้ำลายครับ คือไก่มันหยาบเนาะพี่น้องเนาะก็เลย <coughs> ไก่มันหยาบ ไก่แก่ไก่เหนียวว่าซั่นเถอะ เลยสิต้มแบบนานๆหน่อยจักหน่อย น้ำกำลังเดือดครับ ข้าวกำลังสุกครับ เพิ่งจะดีตึ๊บเมื่อกี้นี่เอง นะ อยู่คนเดียวอย่างซี่แหละครับผม เนี่ยเดี๋ยวจะเอา ไก่มาเนาะ ให้มันเดือดแรงๆจักหน่อยก่อน ทรงนี้เขาเอิ้นว่าจังได มันแม่นอยู่บ่ละต้มยำ ก็สิแม่นอยู่หรอกเนาะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็ตำพริกลงไป นี่มะเขือเทศเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบครับมีแค่นี้ครับผมบ่มีอย่างไรครับมากมายครับผม เดี๋ยวไก่มาลงครับแป๊บนึง อันนี้ก็ในส่วนที่ว่าผักชีต้นหอมและใบชะพูเนาะ ไก่มาแล้วน้ำเดือดแล้วเบาะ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 เลย เฮ้ยจะแซ่บครับ กลิ่นหอมหวนหวนเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาไก่ลงก่อนเนาะ เอาไก่ลงก่อนเด้อ ตีงักงักอยู่ ลงไปซี่ละ นี่ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ บ่ต้องไปคนมันเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ปิดฝาเลยครับ ประมาณ 20 นาทีเนาะ ต้มประมาณ 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ กะว่าให้น้ำนี่แห้งบกลงจักหน่อยนะ ค่อยมาชิมเบิ่งว่าสิเป็นรสชาติแนวใด ก็ปรุงไปแล้วล่ะครับ นี่คือผักอีเลิศ คล้ายๆอ่อมนี่แหละครับ แต่เฮ็ดทรงอ่อมเนาะ ใส่ใบชะพลู แซ่บ นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แป๊บเดียว นี่เฮาก็ปิดฝาไว้บาดนี้ คอยดูตอนต่อไปครับผม เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอ้โห เป็นจั่งใดล่ะ แซ่บ แซ่บแน่นอน น่ากิน น่ากิน สิลองชิมเบิ่งนะพี่น้องนะ จะลองชิมเบิ่งเด้อ ย่านจางอยู่ดอก เพราะว่าใส่เกลือนิดนึง ว่าแล้ว <coughs> จางเจี้ยวเลี้ยวเลย ไฟมันตัดเนาะ จางเจี้ยวเลี้ยวเลย เดี๋ยวสิเอาเกลือมาใส่เนาะ จักหน่อยหนึ่ง รสชาติโอเคแต่จาง เดี๋ยวเกลือก่อนพี่น้อง เกลือมาใส่ก่อน ปาดโธ่ คือสิหลายแท้ สิบ่เค็มบ่ละบาดนี้ บ่เค็มดอกนะ ใส่แล้ว เพราะว่าจาง ใส่เกลือนิดเดียวเองเมื่อกี้นี่ <coughs> ถอดปลั๊กหัวหม้อของเขากัน นี่ เดี๋ยวเราค่อยเก็บค่อยเมี้ยนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วค่อยเก็บค่อยเมี้ยนเนาะ ทำไมมันน่ากินจังซี้ ไฟตัดอีกแล้ว เดี๋ยวให้มันเดือดคักๆจักหน่อยเนาะ กะว่าเกลือ เกลือ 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 บ่แม่นเกียร์ เกลือ <laughs> เกลือเปื่อยก่อนจักหน่อยเนาะ เดือด เดือดแฮงแล้ว เกลือเปื่อยแล้วเราก็เปิดฝาหม้อแล้วชิมใหม่เนาะ ก็คือสิโอเคอยู่ดอก เบิ่งแล้วก็ได้ เค็มแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ นิดๆหน่อยๆ แต่ไตวายแน่นอน <laughs> นะครับ ลองเบิ่ง แต่ว่า ไก่นี่น่าจะสุกแล้วแต่มันยังบ่เปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาผ่านไปประมาณ10กว่านาทีเนาะ ลองใหม่ลองใหม่ สุดยอด รู้เรื่อง ปิดฝาไว้จักหน่อยเดี๋ยวเขามาปรุงตักกินข้าวเนาะ มาครับบาดนี้สุกแล้วสุกแล้วมันสิเซาแล้ว ก็สิเอาผักลงเลยเนาะ ก่อนอื่นเราต้องเอา ผักคุณยายเลิศลงก่อนเนาะ ให้มันหอมจักหน่อยนะพี่น้องนะ แล้วเราค่อยตามพวกผักชีต้นหอมนี่ลงไปเนาะ อาจจะมีเสียงทีวีแทรกมานำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงโทรทัศน์พัดลมเนาะ ปิดฝาจักหน่อยก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ลงเนาะแล้วก็สิตักข้าวใส่จานนี้ตักแกงใส่ถ้วยนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะครับ ไปพี่น้องมา อันนี้ก็สิเอา นี่ลงไปเลย บ่ว่าหลายยายห้างเนาะ หิวข้าวแล้วครับ2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มแล้วหิวแล้วหิวแล้ว นี่ต้มยำสูตรใหม่ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ไป เดี๋ยวสิมาตักแกงกันครับ มาครับพี่น้องวันนี้ตักแกงกันดีกว่า <laughs> บ่ว่าหลายยายห่างแล้วหิวแล้ว เนาะ สุกแล้วครับผม นี่ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แซ่บแน่นอนครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ข้าวก็เรียบร้อยแล้วไปพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรซ้ำนี่แหละเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขทุกคนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆครับผม